พบกับเราอีกแล้วครับกับช่องทองเงินช้างไทยครับคังทองเงินช้างไทยครับสวัสดีครับ
เอาน้ำไปหรือเปล่า
วันนี้พาทองเงินออกกำลังกายแล้วครับผม มากินหญ้าเขาแล้วเฮ้อ
ไหน ไป เก็บ
พาเดินเล่นครับ อากาศร้อนๆครับ
หลาน เครื่องตอกับ
ไปเลยไหมควัน
ตอไม่มาร้านเอาไปส่งกลับบ้าน400 บาท มีไหม
เดินเล่นครับเฮ้ยรถก็มาครับผม
กินได้กินได้
เดี๋ยวหลบรถน้ำก่อนแป๊บนึงมาหลบรถน้ำก่อนแป๊บนึง ไป เดิน ไปเลยไปเลย
เอาหลานกินได้
ลวงอะไรแล้วครับ ทำอะไรอีกแล้ว
วันนี้
เดิน เ
ไม่กินวันนี้เลยอร่อย
ออ
เอา
ดูตัวนู้นเลย
อืม
มา
แล้ว100
เฮ้ย
ที่จะให้กินฟรี
พูดว่า
เราไม่ตังค์
นะคะ วันนี้พาน้องทองเงินนะคะ มาเดินเล่นค่ะ
ดูต้นไม้ครับ ดูต้นไม้อีกแล้วครับ แรงเลยครับ ใช้คัน ถูครับถู พูดว่า
คันสงสัยจะคันค่ะ
ถูครับสงสัยคันครับเมื่อคืนคัน ยุงเยอะครับ เฮ้ยไปไหนรถเฮ้ย เฮ้ยถอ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 ย เฮ้ย
เอาเงินไปลักยาเขาบนรถแล้วค่ะ หิวมาก
น่าดิ
ดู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 ไปลักเอายาเขาบนรถแล้วค่ะ
รักเขาหน่อยเถอะ อยู่นานๆ
ให้เขาถูก่อนพ่อคันอยู่ นั่นหักแล้วหักแล้ว
เฮ้ย
ต้นมันผุ
เฮ้ย
ต้นไม้ตายผุ
ออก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 นะระวังนะ ไม่ขวานออกนะไม่ขวาน
เฮ้ย
มามา
<laughs> ทำเงินตามต้นไม้หักค่ะ แรงเยอะค่ะ ไม่ใช่ทองเงินนะเพราะควานหักเอง เพราะควานแรงเยอะค่ะ
ถูก่อนครับคันครับผม มามา มามามา
แน่แน่แน่เดี๋ยวจะไปขโมยกินต้นอัน หญ้าบนรถเขาอีกแล้วค่ะน่ะน่ะ น่ะขโมยของเขาอีกแล้วทองเงิน
จาก จ้า
มานี่ลูกมานี่เร็ว นี่เร็วลูกมานี่เร็ว
มานี่มา ครับจะถูครับ ถูขี้ใครนะครับ วันนี้ไม่ได้ถูขี้ใคร ออกด้วย
ชิวๆบรรยากาศเย็นสบายวันนี้ไม่ค่อยมีแดดค่ะ
แรงก็เยอะครับ
เดี๋ยวหักของเขาอีกนะทองเงิน
ครับเอาที่สบายใจเลย อากาศมันร้อนครับ เอามาเดินเล่นครับถูต้นไม้เล่น
เขาจะชอบมากเลยค่ะ ถูต้นไม้ช้างทุกตัวจะเห็นต้นไม้ไม่ได้นะคะ เขาจะถูเลยค่ะ เขาจะคัน เขาจะเหมือนแต่ว่าเกานะคะ เหมือนกับคนเราถ้าคนเกาคันก็จะเกาแต่ช้างถ้าเขาคันเขาก็จะถูตัวกับต้นไม้นะคะ นี่ก็คือค่ะ นี่ค่ะ เวลาเกาเขาจะถูตัวกับต้นไม้นะคะ
ไป พอละ เฮ้ย พอเลย
นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พอเลย
กดติดตามช่องพังทองเงินด้วยนะคะ ฝากช่องพังทองเงินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่พ่อพ่อ FC ด้วยนะคะ
โอ้เร็วเดี๋ยวจะอาบน้ำให้ ชอบมากครับถูต้นไม้ชอบมากเลยครับ ว่ากลางคืน ยุงเยอะครับ ทั้งยุงทั้งแมลงครับแมลงตัวใหญ่ครับกัดคันมาก คลายเครียดเล่นครับ เฮ้ยหยุดละเฮ้ย เดินเดินเร็วมากครับ ไปเลยแม่กรไปก่อนเลย เดิน เดี๋ยวเป็นหน้าเลย มาเล่นเล่นเล่นชอบชอบเลยมาชอบ
ให้เขาเล่นดินก่อนไปไรพ่อ
เออ ชอบมากครับเครื่องบินนะครับ มา มามาเร็วมามา มามา มา มา โอเค
เดินเล่นกับบรรยากาศเย็นๆนะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ เหมือนฝนจะตกค่ะ
มา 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 เป็น มะพร้าวก่อนแล้วเดี๋ยวจะจ้องแล้ว เดินไปก่อนเลยไม่พลาดเดินไปก่อนเลยเร็วๆเลย เดินไป คอยข้างหน้าก็ได้นะ ไม่ต้องคอยตรงนั้นเดินไปเลย อย่าตกแต่เหวก็พอ
มองแต่กล้องเนาะ
ครับ
โอ้ <laughs> ยังไม่ได้เลยกับป้า
ได้เลยครับป๋า อันนี้ครับรถขนน้ำครับรถขนน้ำครับ
นี่นะคะรถขนน้ำให้ช้างค่ะ
ครับผม
นี่นะคะ
รถขนน้ำให้ช้างครับผม
จะขนทุกวันนะคะ ให้ช้างได้กินได้อาบตอนกลางวันค่ะ
เดินไปเลยไม่ควานเดินไปอีกไม่ควาน ความเดินช้าครับ ช้างจะเหยียบแล้ว ขนาดถนนเยอะ ใหญ่กันเนี่ยยังเดิน โอเคครับกินไม้ไผ่ก่อน เดิน มา มา โอ้ย บ้า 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 บ้า
นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะคะ
เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ มา มา มา